ฟาดใครจ๊ะนงผณีซัดแรง จะใหญ่มาจากไหนสุดท้ายก็นอนตายในโลง มีเรื่องให้เหล่าบรรดาขาเผือกทำงานหนักกันอีกแล้วค่ะ เมื่อล่าสุดนักร้องสาวอารมณ์ดีจ๊ะนงผณีลุกขึ้นมาฟาดแรงสนั่นโซเชียลทำคนอ่านงงเป็นไก่ตาแตกเพราะไม่รู้ว่างานนี้สาวจ๊ะนงผณีหมายถึงใคร โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความดังกล่าวลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า เกิดเป็นคนเหมือนกันทำไมเราไม่ให้เกียรติกัน จะมีจะจนจะทำอาชีพอะไร ก็ควรให้เกียรติกัน ไม่ชอบให้ใครมาทำกับเราแบบไหน ก็อย่าไปทำกับคนอื่นแบบนั้น จะใหญ่มาจากไหน สุดท้ายก็ต้องนอนตายในโลง นอกจากนี้สาวจ๊ะยังได้โพสต์ใต้คอมเมนต์ไว้อีกว่า ทุกคนไม่ต้องห่วงจ๊ะนะ ว่าใครมาว่าจ๊ะ ไม่มีใครว่าฉันได้ เพราะฉันเมา งานนี้เหล่าบรรดาชาวเน็ตและแฟนคลับทั้งหลาย ต่างเข้ามาคอมเมนต์รัวๆ พร้อมส่งกำลังใจให้สาวจ๊ะนงผณี ที่ไม่รู้ว่าจะเจอกับเรื่องอะไร ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ